เรือนหอ นุ่น ศิรพันธ์ ไปอยู่บ้านพักคนชราหาสมบัติมาทั้งชีวิตยอมทิ้งหมด และวันนี้ทั้งคู่จะมาเปิดใจกันแบบหมดเปลือกถึงเรื่องราวความรักในแง่มุมที่ยังไม่เคยมีใครได้รู้ และเพราะอะไรถึงทำให้เขาทั้งคู่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนั้นมาจนมาถึงวันนี้ได้ซึ่งท็อปเปิดใจว่า ผมชอบนุ่นมากๆจากเรื่องเพื่อนสนิทอยากเจอเขามากจนต้องไปขอเบอร์นุ่นจากโอปอตอนเจอกันครั้งแรกนุ่นนัดเจอผมที่ปั๊มน้ำมันข้างตึกแกรมมี่แต่ผมนี่ไปสภาพที่ตัวเหม็นเหล้าหน้าแดงเพราะคิดว่านุ่นคงเหมือนกับดาการดาที่ชอบสังสรรค์อีกอย่างผมก็คิดว่าให้เขาเห็นตัวตนของเราตั้งแต่ครั้งแรกเลยน่าจะดีที่สุดครับ ส่วนนุ่นเผยว่าครั้งแรกที่เจอนุ่นไม่ประทับใจเขาเลยเพราะนุ่นไม่ชอบคนปาร์ตี้แต่ในวันนั้นก็มีสิ่งที่ท็อปได้ใจนุ่นไปเต็มๆตรงที่เขาจะพาเราไปร้านอาหารริมแม่น้ำแต่มันปิดหมดทุกร้านสุดท้ายเขาพานุ่นไปนั่งกินลอดช่องน้ำกะทิข้างทางซึ่งนุ่นประทับใจเรื่องนี้มากๆเพราะนุ่นเองชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆแต่เพราะความที่เราต่างกันมากชอบกันคนละอย่างใช้ชีวิตกันคนละแบบนุ่นเลยไม่กล้าที่จะคบกับท็อปเป็นแฟนแล้วพอถึงวันที่เราใจอ่อนยอมเป็นแฟนกับเขามันก็เป็นอย่างที่นุ่นคิดจริงๆเพราะความที่เราต่างกันโดยสิ้นเชิงทำให้เราทะเลาะกันบ่อยมากๆจนในที่สุดท็อปก็ขอเลิกกับนุ่น เพราะท็อปเขามีคนอื่นแล้ววินาทีนั้นนุ่นเสียใจมากๆ hurt หนักมากๆค่ะ แต่งงานและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานร่วมแปดปีแล้วสำหรับคู่ของนุ่น ศิรพันธ์วัฒนจินดากับ ท็อป ล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องลูกว่ายังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่คิดจะมีทายาทและตอนนี้ท็อปและนุ่นวางแผนเรื่องการเงินไว้ล่วงหน้าหมดแล้วจะเกษียณอายุเท่าไหร่และจะใช้เงินหลังเกษียณกี่บาทเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ส่วนเรื่องการรับเด็กมาเลี้ยงนั้นไม่เคยมีความคิดนี้เลยแต่จะเลี้ยงสัตว์ในอนาคตที่ตัดสินใจไม่มีลูกเพราะไม่อยากผลักภาระให้ลูกตอนเราแก่ย้อนกลับไป